มูลทน
สี่ สาม สอง หนึ่ง ติดเครื่อง เวลาปล่อยยานศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทียี่สิบห้าวินาทีสี่ร้อยแปดสิบมิลลิวินาที ฐานหนึ่งเจ็ดเจ็ดติดตามปกติ ไลด้าติดตามปกติ สัญญาณโทรมาตรปกติ การบินปกติ สัญญาณโทรมาตรปกติ หวนชางไลด้าติดตามปกติ สัญญาณโทรมาตรปกติ หวนชางบินปกติ อูถงหลิงติดตามปกติ
เฮ้ยอุ้ย โอ้ย
จะรอดไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่อนข้อนะข้อมันอ่อนเอง
เฮ้ย
โอ้ย ตาก็ไม่ค่อยดี เฮ้ยอ้าววืดอีกแล้ว
แม่คะหนูว่าพอแค่นี้เถอะ
ถ้าถอนตัวกลางคัน ไม่ถือว่าเกมนี้จบนะ
ฉันไม่ถอนตัวแน่ค่ะ จำไว้อย่าอ่อนข้อให้เด็ดขาด มา
ไหวไหมเนี่ยคุณป้าหัวรุดน่ะไข่ยังไม่แตกเลย
สู้ๆ ขอแค่ได้หนึ่งแต้มก็ถือว่าตีไข่แตก
คุณป้าสู้ๆตีไข่แตกให้ได้ตีไข่แตกให้ได้ตีไข่แตกให้ได้
สู้สู้
เฮ้ย เฮ้ย
แม่อย่าคิดมากเกินไปต้องใช้ความรู้สึกของลูกกับมือตัดสินเวลาตีลูกกับจุดลง
เก่งมากเก่งมากเก่ง
เก่งมากเก่ง
มาก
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 ดีมาก
โอ้โห
เก่งมาก
เก่งมากได้แล้ว
แม่เก่งที่สุดเลย เยี่ยมเยี่ยม เก่งมากนะ
นี่นี่นี่หน่วยพิทักษ์ธงเข้าสนามแล้ว
ออกมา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 ด้วยกันมาเร็ว
ก้าวเท้า เดิน เท้าตรง
เดินหน้าหนึ่งเก้าเดิน
กลับหลังหัน
เดิน
ขอให้ทุกท่านหันหน้าไปทางธงชาติและธงภูมิภาคและยืนตรง เชิญธงชาติและธงภูมิภาคขึ้นสู่ยอดเสาบรรเลงเพลงชาติ
ทำความเคารพธงชาติวัทยาวุฒิ เสร็จแล้วแบบนี้สว่างขึ้นเยอะ
ขอบคุณนะมากินเค้กกันเถอะ
โอเค
ตรงนี้มีจดหมายด้วย น่าจะเป็นเมียคุณเขียนถึงคุณน่ะ
ที่รัก
ที่รัก ฉันไม่ได้โกรธที่คุณเอาสินเดิมฉันไปจำนำ ฉันแค่ผิดหวังในตัวคุณ ตั้งแต่ภัตตาคารของเราเจ๊งไป <laughs> คุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ที่ฉันชอบคือคุณคนเมื่อก่อนที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่โมโหและผ่านไปทั่ว ฉันหวังว่าจะได้เจอคุณคนเมื่อก่อนอีกครั้ง
นี่ ในจดหมายเขียนไว้ชัดเจนยังมีโอกาสนะเร็วเข้ารีบไปง้อเมียคุณสิ
เธอไปเครื่องบินเที่ยวคืนนี้ไปไม่ทันหรอก
ไม่ไปจะรู้ได้ไงรีบไปสิพี่จง
มัวแต่คิดเดี๋ยวจะไม่ทันจริงๆนะรีบลุกขึ้นสิเร็วเข้า
เออไปเลยพี่จงไปเลย
ฮัลโหล คุณย่า คุณย่าอยู่ที่จิมซาจุยเหรอ คุณย่าป่วยไม่ใช่เหรอคะ ฮะ ค่ะ ค่ะ หนูจะไปหาคุณย่าเดี๋ยวนี้
มีอะไรเหรอ
ที่แม่ฉันบอกว่าย่าฉันป่วย เพื่อหลอกให้ฉันกลับแคนาดา พอย่ารู้ก็โกรธมาก ตอนนี้มาหาฉันที่ฮ่องกงด้วย
งั้นย่าคุณก็ไม่ได้ป่วยอะสิ ดีจังเลยงั้นคุณก็ไม่ต้องเลิกเป็นนักเขียนบทแล้ว สู้ๆนะผมเชื่อว่าต่อไปคุณต้องเขียนบทดีๆออกมาได้แน่
ฉันไปหาย่าฉันก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คุณทำของหล่น
ของหล่นเหรอ
เหมือนจะอยู่ตรงนี้นะ เจอแล้ว แหวนวงนี้ มันแหวนที่ผมอยากให้จีจี้เลยอะทำไมอยู่ที่คุณได้
ฮะ ของขวัญที่คุณพูดถึงก่อนหน้านี้คือแหวนวงนี้เองเหรอ
อ๋อ
วันนั้นไฟดับฉันเก็บได้ตอนลงมาข้างล่างฉันกะจะเอาให้รปภแต่หายังไงก็ไม่เจอที่แท้อยู่ในกระเป๋ากางเกงนี่เอง
<laughs> คิดไปถึงไปไปมามาแหวนกลับอยู่ที่คุณแล้วผมก็ได้มันคืนมาแล้ว
บางทีนี่อาจเป็นลิขิตสวรรค์ยังไม่ได้ไปหาแฟนอีก
เยี่ยเต๋อจีต้นตำรับร้านอาหารกวางตุ้ง
อาจเป็นลิขิตสวรรค์ ร้านนั้นถูกธนาคารนำไปประมูล ก่อนวิกฤตการเงินจะสิ้นสุดลง แถมราคาขายออกมาก็ต่ำมากไม่พอใช้หนี้ธนาคารด้วยซ้ำ เย่เต๋อจี จำต้องเลิกกิจการเพื่อชำระหนี้
เลิกกิจการ
พี่โป
ฉันตั้งใจมากินข้าวเลยนะ
กินไก่ตัวละหยวนเหรอ
ครั้งนี้ไม่ได้มากินไก่ตัวละหยวนแต่เป็นไก่ตัวละล้าน ฉันใจร้อนอยากกินไก่ร้านเยี่ยเต๋อจีมาก นี่ ยกประตูขึ้นสิ
ต่อมาผมเห็นบทสัมภาษณ์ของพี่โปในนิตยสารการเงินที่แท้เขาเป็นเจ้าของบริษัทหลักทรัพย์ เพราะวิกฤตการเงินทำให้เขาสูญเสียบริษัท สูญเสียบ้านหลังใหญ่โต ต่อมาก่อนที่รัฐบาลฮ่องกงจะตีกลับนักเก็งกำไรต่างชาติเขาใช้เงินที่เหลืออยู่แสนกว่าหยวนซื้อดัชนีฟิวเจอร์คิดไม่ถึงมีปาฏิหาริย์จริงๆวันนั้นพี่โปสั่งไก่สองตัว
เยี่ยเต๋อจี
หลังจ่ายเงินเขาให้ผมยืมเงินสองล้าน เงินก้อนนั้นไม่ได้ช่วยแค่ผม แต่ยังช่วยเย่เต๋อจี แต่ไม่ว่ายังไง หากไม่มีพนักงานที่ดีกลุ่มนี้ทนลำบากมากับผม ผมคงไม่มีทางรอถึงวันที่นักเก็งกำไรชาวต่างชาติแพ้กลับไป พี่โปอยากช่วยผมก็คงช่วยไม่ได้
สัมภาษณ์ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณพี่เย่าจู่ที่วันนี้สละเวลาแชร์เรื่องราวของเย่เต๋อจีกับทุกคน
ที่จริงผมอยากส่งข้อความนี้ ผ่านการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร ขอแค่ยืนหยัด สักวันหนึ่งคุณจะ เจอแสงสว่าง